สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ซงเจียวเย่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปทางอื่น แต่ก็สงบใจลงไม่ได้เลย เขาต้องการนางมาก มากเหลือเกิน หลงเหิงเองก็เหงื่อผุดพลาว เต็มหน้าผาก เขาคิดว่าจะรอให้นางหายสนิทเสียก่อน แต่บางทีอาจไม่ต้องรอก็ได้กระมัง เพราะความปรารถนาแทบจะท่วมท้นล้นใจอยู่แล้ว เจ้ามาทำไม หลงเหิงพยายามระงับความรู้สึกที่อยากจะพานางไปซ่อนไว้ ไม่ให้ชายอื่นเห็น เรียนท่านอ๋อง หม่อมฉันแค่ต้องการจะถามว่า พวกเราจะกลับจวนเมื่อไหร่เพคะ หม่อมฉันจะได้สั่งให้บ่าวเตรียมการให้พร้อม พูดจบนางก็ก้มหน้าลง รอฟังคำตอบ ทว่าสิ่งที่บุรุษทั้งสองที่กำลังมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างแปลกประหลาด สังเกตเห็นก็คือ ต้นคอที่ขาวราวหิมะ หลงเหิงยกถ้วยชาขึ้นดื่มทันที สั่งบ่าวเตรียมของได้เลย พวกเราจะออกเดินทางกันช่วงบ่ายวันนี้ สถานการณ์ที่นี่ไม่ชอบมาพากล น่าจะดีกว่าหากจะรีบกลับจวนอ๋องให้เร็วที่สุด ที่สำคัญเมื่อไหร่ที่ถึงจวน นางจะต้องเป็นของเขา เดี๋ยวก่อน เราจะออกเดินทางกันพรุ่งนี้ ช่างมัน แม้แต่เสี้ยวข้อยามเขาก็รอไม่ไหวแล้ว ไปเซียงซิวไม่คิดว่าหลงเหิงจะเปลี่ยนใจกลางคัน แต่ท่าทางพยักหน้าของเขายืนยันว่าไม่ได้ล้อเล่น สำหรับนางจะกลับวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ไม่ต่างกัน ถึงอย่างไรก็ต้องสั่งคนให้เตรียมเก็บข้าวของเลยอยู่ดี หญิงสาวยอบตัวทำความเคารพก่อนจะขอตัวไปจัดการตามคำสั่ง ขณะที่เดินออกมา ในใจก็สงสัยว่าทำไมชายทั้งสองถึงมองนางแปลกๆราวกับหมาป่าจ้องจะกินเหยื่อเสียอย่างนั้น แม้แต่องครักษ์ที่นางเดินผ่านก็ยังพร้อมใจกันหันมามองด้วยกิริยาอาการคล้ายกับหลงเหิงและซงเจียวเย่ ทำไมนะ สวยแล้ว เพราะยา3 วันมึนเมานั่นเอง หญิงสาวเพิ่งเข้าใจก็ตอนนี้ ดูเหมือนว่าการออกมาอยู่นอกห้องพักไม่ใช่ความคิดที่ดีซะแล้ว ไปเซียงซิวรีบวิ่งกลับห้อง แต่ดันมาเจอคนผู้หนึ่งเข้าโดยบังเอิญ ย่ายา ผู้หญิงที่ทำตัวอวดดีเพราะได้มาเกิดใหม่ ตามจริงแล้วการกลับมาเกิดใหม่ก็ไม่มีอะไรเสียหาย นางเองยังชอบอ่านนิยายที่ตัวละครกลับชาติมาเกิดใหม่เช่นกัน แต่ปกติตัวละครนั้นจะกลับมาเพื่อล้างแค้นศัตรูเก่า แล้วทำไมย่ายาถึงกลับมาจัดการนาง โชคดีที่บาดแผลบนใบหน้านางไม่ลึก หากอีกฝ่ายใช้มีดกรีดแล้วก็ ความคิดไปเซียงซิวหยุดชะงัก เมื่อยาหยากำลังจะเดินมาถึงตัวนาง อีกฝ่ายมองมาด้วยท่าทีเหมือนประหลาดใจ ว้ายอนุซิว เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าเจ้าหรือ หากไปเซียงซิวไม่รู้มาก่อนว่ายาหยาเป็นคนทำให้นางเป็นแบบนี้ หญิงสาวก็คงซาบซึ้งใจในความห่วงใยของอีกฝ่าย แหมเนียนมากนะยะ ระดับความหน้าด้านของเจ้า เล่นเอานางร้ายอย่างข้าเทียบไม่ติดเลย นี่คงคิดสินะว่าไม่มีใครรู้ว่าเจ้าทำอะไรไว้ อีกฝ่ายคงลืมไปแล้วว่า เหนือฟ้าย่อมมีฟ้า เหนือคนฉลาดย่อมมีคนฉลาดกว่า ช่างใช้ชีวิตอย่างประมาทจริงๆ ไปเซียงซิวรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายต้องการมาดูใบหน้านาง แต่หญิงสาวไม่มีอารมณ์จะพูดคุยด้วย แค่คิดก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว คนประเภทนี้ต้องอยู่ให้ห่างไว้ดีที่สุด แต่หากอีกฝ่ายยังดึงดันก็ต้องประกาศสงครามกันละ ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย หญิงสาวจึงเอามือปิดแก้มทั้งสองข้างของตน ก้มหน้าหงุดแล้วรีบเดินผ่านอีกฝ่ายไป ย่าหยามองภาพหญิงตรงหน้าด้วยความสะใจ ผู้หญิงย่อมห่วงเรื่องความสวยความงามเป็นที่สุด จิตใจอันบอบบางของแม่นั่นคงรับความเจ็บปวดไม่ได้ จึงวิ่งหนีไปทั้งน้ำตา แต่นึกหรือว่าข้าจะยอมปล่อยโอกาสซ้ำเติมเจ้าไปได้ง่ายๆ ย่าหยายื่นมือออกมารั้งไปเซียงซิวเอาไว้ อนุซิว ข้ารู้ว่าเจ้าคงเจ็บมาก มีอะไรบอกข้าได้นะ ข้าจะแก้แค้นแทนเจ้าเอง หนังโง่ ใครทำร้ายตัวเองก็ยังไม่รู้ หากวันนั้นข้ามีเวลาอีกสักหน่อย ข้าจะกรีดหน้าเจ้าให้ยับเลย ย่าหยามองผิวบอบบางของไปเซียงซิวด้วยความอิจฉา ไปเซียงซิวไม่รู้ว่าหลงเหิงวางแผนอะไรไว้หรือไม่ แต่นางก็ไม่อยากเป็นสาเหตุที่ทำให้แผนของเขาล้มเหลว จึงจำต้องแสร้งปั้นหน้าทำเป็นไม่รู้เรื่อง หญิงสาวแก้ปัญหาด้วยการร้องไห้สะอึกสะอื้น ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่หนักหนาสาหัสที่สุด ชีวิตข้าจบสิ้นแล้ว ต้องแบบนี้แหละ เหลวไหล เดี๋ยวเจ้าก็หายแล้ว ย่าหยาตำหนิเสียงเย็นชา แต่จะว่าไปอนุพวกเนี้ยก็มีดีแค่หน้าตา หากอนุนางนี้หมดความงามเสียแล้ว ท่านอ๋องก็ไม่มีทางจะสนใจแน่ๆ ทว่าย่าหยายังมีบางเรื่องที่รู้สึกสงสัยอยู่ เรื่องความบริสุทธิ์ของไปเซียงซิว การที่นายท่านไม่ยอมแตะเนื้อต้องตัวไปเซียงซิว ถือว่ายังพอมีเหตุผล เป็นเพราะนายท่านค่อนข้างพิถีพิถันและรักความสะอาด นางสกปรกเพียงนั้นจึงไม่แปลกที่นายท่านจะไม่เหลียวแล แต่ลั่วอินเจิ้นนี่สิ เหตุใดผู้ชายคนนั้นถึงไม่ทำอะไรไปเซียงซิวด้วยเล่า เขายังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า เรื่องที่ย่าหยาไม่รู้ก็คือ ไปเซียงซิวที่อยู่ในสภาพนั้น ยากที่จะมีผู้ชายสนใจ สิ่งเดียวที่อาจดึงดูดผู้ชายได้คือกลิ่นกลายของนางที่เป็นผลมาจากยาพิษ ทว่าลั่วอินเจิ้นใกล้ชิดไปเซียงซิวเพียงไม่นานก็จากไป นางจึงรอดพ้นมาได้ ไปเซียงซิวรู้ดีว่าเป้าหมายของย่าหยาก็คือลี่ออง ในนิยายเขียนไว้ชัดเจนว่าหญิงงามที่ชอบหว่านเสน่ห์ยั่วยวนผู้ชาย คือสิ่งที่หลงเหิงเกลียดที่สุด ดังนั้นเขาจึงไม่แม้แต่จะชายตามองย่าหยา อีกทั้งชายหนุ่มก็เริ่มสงสัยตัวตนที่แท้จริงของนาง จึงส่งลูกน้องเข้าไปใกล้ชิด เพื่อจะสืบความลับ สุดท้ายสองคนนั้นก็ลงเอยกันบนเตียง แม้ไปเซียงซิวจะไม่รู้ว่าจุดจบของย่าหยาจะเป็นอย่างไร แต่นางรู้สึกได้ว่าคงไม่ดีนัก ในนิยายเคยมีนางร้ายคนไหนมีจุดจบดีบ้างเล่า โดยเฉพาะในนิยายเรื่องพระชายาผู้หลีกลี้ นางร้ายทยอยล่วงทีละคนสองคน ในที่สุดก็ซวยกันทั่วหน้า ไปเซียงซิวเป็นหนึ่งในนางร้ายที่ร้ายกาจมากคนหนึ่ง ในหัวเต็มไปด้วยแผนร้าย นางไม่ถึงกับเป็นพวกนางร้ายไร้สมอง แต่ก็ยังต้องมารับเคราะห์อย่างหนักในตอนท้ายเรื่อง ส่วนนางร้ายย่ายา ถึงนางจะรับใช้หัวหน้าบ้ากาม แต่นางก็มีนิสัยหลายอย่างคล้ายผู้ชายคนนั้นเหมือนกัน ด้วยใบหน้าที่งดงามทำให้ผู้ชายไม่น้อยมาหลงไหล และเต็มใจให้นางใช้เป็นเครื่องมือ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมนางถึงหยิ่งผยองและทะนงในความงามของตัวเอง แถมยังมีเจ้าหัวหน้าบ้ากามคอยฝึกฝนวิธียั่วยวนให้อีก ขอบใจเจ้ามากที่ปลอบใจข้า แต่ท่านออง ท่านออง ไปเซียงซิวร้องไห้โฮ แล้วก็รีบวิ่งหนีไปทั้งที่ยังพูดไม่ทันจบ ครั้งเนี้ยย่าหยาไม่ได้รั้งตัวอีกฝ่ายไว้ พอได้ยินสิ่งที่นางต้องการหมดแล้ว ในที่สุดนางก็ทำให้ลี่อ๋องหมดความสนใจในตัวอนุซิวได้ ถ้าเช่นนั้นนางควรฉวยโอกาสเนี้ยแย่งเขามาเลยดีไหม นางรีบไปพบต้วนอิ่นยิงเพื่อรายงานเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ยาหยาอยากให้นายท่านอนุญาตให้นางหลอกล่อหลงเหิงให้ติดเบ็ดอีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงห้อง ไปเซียงซิวก็หยุดร้องไห้ เสี่ยวสือที่ตอนแรกเห็นใบหน้าอาบน้ำตาของเจ้านาย ก็อยากจะปลอบใจเหลือเกิน แต่จู่ๆน้ำตานายหญิงก็เหือดแห้งทันควัน จนสาวใช้ทำตัวไม่ถูก แต่ก็ยังพยายามสรรหาคำพูดมาปลอบใจ อนุซิวเจ้าคะ ท่านอ๋อง ไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ชอบท่านนะเจ้าคะเซียวซือกลัวจะเป็นการไม่เหมาะสม ประโยคหลังจึงได้แต่ติดอยู่ในลำคอ ไม่ได้เอ่ยออกไป นี่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ไปเซียงซิวดีใจที่ท่านอ๋องไม่ได้สนใจรอยแผลเป็นบนใบหน้านาง และตอนนี้หญิงสาวกำลังอธิษฐาน ขอให้ย่าหยาไปยั่วยวนหลงเหิงอีกครั้ง นางยอมเอาหัวตัวเองแทนลูกบอลเลย หากหลงเหิงไม่ตะเพิดย่าหยาออกไป น้ำตาแห่งความสุขหรือเซียวซือได้ยินแล้วถึงกับพูดไม่ออก ดูเหมือนว่าทุกคนจะพากันคิดว่าไปเซียงซิวร้องไห้สะอึกสะอื้นเนื่องจากท่านอ๋องไม่สนใจนางอีกต่อไปแล้ว สาเหตุเพราะนางเสียโฉม มีเพียงคนใกล้ชิดไม่กี่คนเท่านั้น ที่รู้ว่าความรู้สึกของท่านอ๋องไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ทั้งยังดูเป็นห่วงนายหญิงของพวกนางมากขึ้นอีกด้วย ตอนนี้ไปเซียงซิวกลายเป็นหญิงสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จนเป็นที่เล่าขานกันไปทั่ว สาเหตุที่นางโด่งดังนั่นไม่ใช่เพราะรูปโฉม แต่เป็นเพราะนางสามารถสะกดผู้ชายที่อยู่รอบข้างได้อย่างอยู่หมัด ล่ำลือกันว่าอนุของหลงเหิงช่างมีเสน่ห์เย้ายวนใจ ชายใดก็ตามที่เข้าใกล้นางจะถึงกับหลงไหลพล่ำเพลอจนเดินไม่ตรงทางเลยทีเดียว ต่อให้หลวงจีนก็แทบศีลขาดเพียงได้กลิ่นกายหอมจากตัวนาง ทว่าไปเซียงซิวกลับไม่รู้เรื่องข่าวลือนี้เลย หากรู้หญิงสาวก็คงสาปแช่งต้วนหวินยิงที่ทำกับนางแบบนี้ ยามเนี้ยไปเซียงซิวจิบชาอยู่ในห้องเงียบๆ เพื่อดับความรู้สึกรุ่มร้อนที่ลุกลามไปทั่วตัว หญิงสาวนั่งหน้าเศร้าไร้ชีวิตชีวา ร่างกายและจิตใจช่างว่างเปล่า รู้สึกโหยหาใครสักคนมาปลอบประโลม ไม่ได้การ ยา3 วันมึนเมาเริ่มออกฤทธิ์อีกแล้ว ยิ่งนางไม่พูดกับใครก็ยิ่งรู้สึกกระสับกระส่าย ไปเซียงซิวไม่รู้จะรับมือกับอาการนี้อย่างไร จึงสั่งให้เสี่ยวซือไปเตรียมน้ำเย็นให้ ถึงยา3 วันมึนเมาจะมีประสิทธิภาพเพียงใด แต่ก็ไม่มีผลกับร่างกายมากนัก นั่นเพราะจุดประสงค์ของยาต้องการไม่ให้ผู้ถูกพิษรู้ตัว ถึงยาพิษนี้จะไม่ได้ร้ายแรงขนาดทำให้นางกระโจนเข้าหาผู้ชายคนแรกที่เจอ แต่ก็ทำให้ปายเซียงซิวรู้สึกไม่ค่อยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันที่3 นางรู้สึกราวกับว่าหากมีชายใดเข้ามายืนใกล้ๆ นางก็อาจยั้งใจไว้ไม่อยู่ กระโจนใส่เขาก็เป็นได้ ดังนั้นนางต้องรีบแช่น้ำเย็นโดยเร็ว ทั้งเสี่ยวซือและเสี่ยวหวนต่างก็ไม่เข้าใจ วันนี้อากาศก็หนาวอยู่แล้วทำไมนายหญิงถึงยังอยากแช่น้ำเย็นอีก เมื่อเห็นใบหน้าของนายหญิงเปลี่ยนเป็นสีแดงละเรื่อสองสาวใช้จึงคิดว่าผู้เป็นนายป่วยจึงแนะนำว่าไม่ควรแช่น้ำแล้วประคองนางไปนอนบนเตียงก่อนจะรีบไปตามท่านหมอ ไปเสียงสิวรีบห้ามคนสนิททันทีเพราะในสมัยก่อนท่านหมอส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ยิ่งตามยิ่งเป็นเรื่อง หญิงสาวนอนอยู่บนเตียงจนบ่ายนางสั่งให้เสี่ยวซือและเสี่ยวหวนออกไปเตรียมของเดินทางกลับเมืองหลวงพอยิ่งคนมากบรรยากาศโดยรอบก็ยิ่งอึดอัด นางอยากอยู่คนเดียวจะได้รู้สึกสงบสุขบ้างแต่พออยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบนางกลับรู้สึกว้าเหว่หงอยเหงาปรารถนาอยากให้มีใครสักคนมาอยู่ข้างๆคนที่นางสามารถกอดได้ความรู้สึกนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนยากจะทานทน หญิงสาวทนนอนบนเตียงต่อไปไม่ไหวแล้วจึงลุกออกไปเดินเล่นทันทีที่ก้าวขาออกจากห้องก็พบกับพระรองซงเจียวเย่เขามาทำไมที่นี่หนำซ้ำยังยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องนาง หญิงสาวได้แต่ยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง ชายหนุ่มเองก็ชะงักค้างเช่นกันเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองตั้งแต่นางเดินออกไปจากห้องเขาก็คิดถึงแต่นางลบภาพเรือนร่างนางออกไปจากใจไม่ได้เลย เขากำลังจะกลับอยู่แล้วแต่ได้ยินเสียงผู้ชายพูดกันถึงเรื่องนางพวกนั้นชื่นชมว่านางช่างมีเสน่ห์ตรึงตราตรึงใจเพียงใด จากนั้นก็บอกว่าเห็นนางถูกรังแกจนร้องไห้วิ่งหนีไปทำเอาพวกเขาใจสลายไปกับนางด้วย หัวใจของซงเจียวเย่ก็พลอยร้าวรานไปด้วยเมื่อได้ยินเข้าเขาไม่คิดหน้าคิดหลังอีกแล้วเปลี่ยนใจวิ่งมาหานางทันทีทว่าพอมาถึงหน้าประตูห้องของนางเขากลับลังเลใจเขาจะเข้าไปหานางได้อย่างไรทำเช่นนี้จะไม่สร้างปัญหาให้นางหรอกหรือ ขณะที่เขาตัดสินใจจะหันหลังกลับนางก็เดินออกมาจากห้องเสียก่อน ทันทีที่หญิงสาวเดินออกมากลิ่นหอมประหลาดก็โชยมาแตะจมูกจนซงเจียวเย่ต้องกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ จู่ๆเนื้อตัวก็ลุ่มร้อนกระสับกระส่ายขึ้นมา ความรู้สึกนี้คล้ายกับเวลาที่ผู้ชายพยายามบังคับใจควบคุมตัวเองเมื่อถูกกระตุ้นเร้าให้ตื่นตัวนับเป็นครั้งแรกที่เขารับรู้ถึงความรู้สึกแรงกล้าที่ยากจะควบคุมเอาไว้ได้ เมื่อไปเซียงซิวมองเห็นเขา ความคิดแรกก็คือนางต้องถอยห่างโดยเร็วที่สุด สภาพนางตอนนี้ไม่ควรเข้าใกล้ผู้ชายคนไหนทั้งนั้น ทว่าแม้แต่ตัวนางเองก็แทบบังคับใจตนเองไม่อยู่เช่นกัน เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ซ่งเจียวเย่รวบรวมสติสัมปชัญญะที่เหลืออยู่ กัดฟันถามออกไปด้วยความเป็นห่วง ข้าสบายดีเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวเองก็ประมารู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน หากยา3 วันมึนเมาออกฤทธิ์หนักขึ้น นางต้องจบเห่แน่ ไม่ผิดจากที่คิดไว้ ยาออกฤทธิ์รุนแรงจนซ่งเจียวเย่ควบคุมตัวไม่อยู่ ยื่นมือมาคว้าแขนเสื้อนางเอาไว้ ทำยังไงดี แถวนี้มีคนตั้งมากมายคอยจับตาดูอยู่ นางกลัวมากจนไม่กล้าขยับตัวแล้วนะซ่งเจียวเย่เองก็ยังไม่เข้าใจการกระทำของตัวเองดีนัก จิตใต้สำนึกของเขาร่ำร้องเพียงว่าไม่อยากให้นางจากไป เขาจึงลังนางไว้ ชายหนุ่มมองมือตัวเองที่กำลังกำผ้านุ่มลื่น กลิ่นหอมของนางอบอวลไปทั่วกาย จนหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น หากเขาสามารถพานางหนีไปด้วยกันได้คงจะดีมากทีเดียว ทันใดนั้นร่างบอบบางตรงหน้าก็ทรุดลงนั่งกับพื้น ขอบคุณคุณชายซ่งมาก แต่จู่ๆข้าก็รู้สึกเวียนหัว เจ้าเจ็บตรงไหนบ้างไหมซ่งเจียวเย่อยากช่วยพยุงนางขึ้น แต่หลงเหิงกลับเดินมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้พอดี เขาเป็นสหายกับซ่งเจียวเย่มานาน แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขารู้สึกเกลียดขี้หน้าอีกฝ่าย เท่ากับครั้งนี้ เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงคิดจะจับมือผู้หญิงของข้า ผู้หญิงคนนี้เป็นของเขาทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ เขาไม่มีวันยอมให้ชายอื่นแตะเนื้อต้องตัวนางอย่างเด็ดขาด หลงเหิงไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน คนอย่างลี่อ๋องที่หากแค่ต้องการผู้หญิงสักคน ก็พร้อมจะมีหญิงงามมาต่อแถว เสนอตัวให้แล้ว แต่วันนี้กลับต้องมาหึงหวงผู้หญิงคนหนึ่ง ความรู้สึกไม่คุ้นชินนี้สร้างความหงุดหงิดให้ชายหนุ่มเป็นอย่างมาก เขาจึงเดินตรงไปหาไปเซียงซิว แล้วกระชากแขนนางให้ลุกขึ้น ลังตัวหญิงสาวเข้ามาในอ้อมกอดทันที ไปเซียงซิวเห็นสีหน้ามืดครึ้มของท่านอ๋อง สีหน้านางผันซีดเผือด หญิงสาวถลาตามแรงดึง ใบหน้าปะทะเข้ากับอกแกร่งจนหน้าผากแดงละเลือ โอ้ย นี่แผ่นอกหรือแผ่นเหล็กกันเนี่ย ดุดันจนนางเริ่มกลัวแล้วนะ หญิงสาวถูกโอบรัดแน่นหนา จมอยู่ในอ้อมอกของผู้ชายที่ตัวร้อนเผา ราวกับมีไฟสุมอยู่ด้านใน แต่น่าแปลกที่ความรู้สึกอ้างว้างว้าเหวที่มีอยู่เมื่อครู่ จู่ๆกับสูญสลายหายไปเหมือนไม่เคยมี อีกฝ่ายโอบกระชับนางแน่นขึ้น จนไปเซียงซิวอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องประท้วงออกมา นางร้องเพราะเจ็บ แต่ชายหนุ่มทั้งสองที่ได้ฟังกลับมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หลงเหิงลดอาการโมโหลงไปบ้าง จึงคลายอ้อมแขนออกเล็กน้อย ในขณะที่ซ่งเจียวเย่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้ต่อ เพราะอาจจะทำให้เขาสูญเสียการควบคุมตัวเองก็เป็นได้ ในเมื่อไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่นี่แล้วข้าก็จะกลับเมืองหลวงเลย เจ้าซ่งเจียวเย่คิดว่าหลงเหิงอาจจะไปส่งเขา หากทำแบบนั้นอีกฝ่ายก็จะต้องผละออกจากนางเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นระวังตัวด้วย หลงเหิงกล่าวส่งแขก ก่อนที่ซ่งเจียวเย่จะพูดจบเสียอีก แม้ว่าเขาจะหายโกรธแล้ว แต่ความหึงหวงยังไม่จบลงง่ายๆ อีกอย่างถ้าให้ปล่อยไปเซียงซิวในตอนนี้ ให้เขาไปตายยังง่ายเสียกว่าซ่งเจียวเย่จนปัญญาจะแยกสหายออกมา เขามองหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมกอดหลงเหิง แล้วก็คิดว่าสหายคงแค่แสดงละครตบตาให้เห็น ในเมื่อหลงเหิงไม่ได้รักใครนาง เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเซียงซิวกลับไปเมืองหลวง เขาจะสารภาพรักกับนาง หรืออย่างน้อยก็อาจจะส่งขนมสอดไส้หัวใจไปให้ หากไปเซียงซิวยังคงมีใจให้เขาแล้วก็ เขาจะให้หลงเหิงไปหาหญิงอื่นมาเข้าจวนลี่อ๋อง เพื่อเป็นเครื่องประดับยศแทนตัวนาง แต่สำหรับหญิงผู้นี้ เขาจะพานางมาอยู่ที่จวนตระกูลซ่ง จากนั้นก็จะดูแลทนุถนอม และให้ความรักกับนางเป็นอย่างดี เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยตายแล้วนะคะนางเอกของเราจะได้อุ่นเตียงตอนไหนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปค่ะ ไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ